โดยกับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ สำหรับน้อยตื่นแต่เช้ามื้อนี้พี่น้องสี่โมงเช้าหรือว่าตีสี่เลยพี่น้อง มาล้างผักเพราะว่า สำหรับน้อยโลกไว้แล้วตอนหัวค่ำเลย บ่ได้ล้างเนาะย่านย่านผักเพิ่นเน่าย่านผักมันเปื่อย ค่ะเฮานั่นไว้ก็เลยว่าอยากให้มันงามก็เลยว่า แต่โลกโลกไว้เพราะอากาศมันก็เย็นแน่เนาะมันก็บ่ได้เหี่ยวเพราะมันก็ยังงามอยู่พี่น้อง มันก็ยังซี่ขึ้นงามอยู่ก็เลยว่า มาล้างก่อนพี่น้องล้างแล้วก็สิมัด เพิ่นสั่งแต่เช้าๆเนาะสิบ สิบสองโลพี่น้องเอ้ย เลยว่ามาล้างแต่เช้า ลอกนี้แล้วมันก็ล้างบ่ยากเนาะ มีแต่เขาสั่นสั่นขี้ดินออก สั่นขี้ดินออกแล้วกองไว้แล้วก็ไปมัดไปติดกับพี่น้อง ยันมันบ่ทันพี่น้องเอ้ยเลยตื่นแต่เช้า ตอนแรกก็ลอกแต่ตอนหัวค่ำพุ่น เลยว่า มาล้างแล้วก็มัดลงเบิ่งถ้ามันบ่พอก็จัง ไปลกใหม่มาใส่อีก เฮ็ดไปเนี่ยพี่น้องเอ้ยพอได้ เงินได้คำใช้เล็กๆน้อยๆเงินคำมันหายากพี่น้องเพื่อสิได้ เพื่อสิได้ กีบหนึ่งบาทหนึ่งบ่ได้ง่ายพี่น้อง ใส่ว่าเฮ็ดไปนั่นนี่แหละพี่น้องพอได้ เฮ็ดเวียกแบบนี้พอได้อยู่เฮือนน้ำลูกน้ำ ได้อยู่น้ำกันพี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดงานบนอื่นอยู่ไกลค่ะบ่ได้อยู่น้ำกันเลย ตัวลูกนี่ลูกคนเดียว <laughs> ไปอัน หาของเฮียนให้เลยพี่น้องประมาณเพิ่นเปิดเทอมนี่แหละเดือน เดือนเก้านี่พังเบิ่งเพิ่นเปิดเทอมในสิภาคของเฮียนหลายเที่ยวก็ได้ เปิดเทอมสิภาคของเฮียนกะ เฮ็ดเวียกกะต้องเฮ็ดอัน ต้องเฮ็ดเวียกอันนั้นทันถ้าสิไปสายโรงงานแต่ที่ซาเลมน้อยก็เฮ็ดเวียกอยู่สายโรงงานนั่นแหละพี่น้องเพราะว่า ไปขายท้องไอเที่ยวแล้วก็แพ้ท้องแห้งแล้วก็เลยเมื่อยแล้วก็หยุดงานเลย แต่วันนี้ก็ ถ้าสิกลับไปเฮ็ดอีกก็บ่ได้เพราะว่าบ่มีผู้เอาลูกพี่น้องก็อีกอย่างก็ บ่อยากเอาลูกเมื่ออยู่บ้านพี่น้อง คือเห็นพ่อแม่เพิ่นเฒ่าเลย ทั้งปู่ย่าเพิ่นก็อยากเอาให้อยู่ทั้งพ่อแม่ซาเลมน้อยเพิ่นก็เอาให้ แต่ว่าคือเห็นว่า ขนาดเขาเลี้ยงเองเขายังเมื่อยก็เลยว่า บ่บ่เมื่อยให้เพิ่น อีกอย่างเขาก็คิดฮอดลูกนะพี่น้องก็เลยว่าอดเอาซะ ปล่อยเที่ยวเฮ็ดผู้เดียวเฮ็ดงานก็ซะแล้วน้อยก็สิหาเฮ็ดทางนอกแบบนี้ปลูกผักปลูกหญ้านี่แหละ ถ้าไปเฮ็ดโรงงานมันต้องได้โอทีพี่น้องแล้วบ่มีผู้ไปเอาลูกเพราะพอไอเที่ยวก็ถือกะกลางคืนลางเทื่อ ถ้าซาเลมน้อยไปเฮ็ดเวียกก็ต้องได้เฮ็ดโอทีหรือว่ากะกลางคืนคือกัน สายโรงงานเนาะบ่เฮ็ดก็บ่ได้กลางคืนหรือว่ากะหรือว่าโอทีนะพี่น้องแล้วบ่มีผู้ไปหับลูกบัดนี้ เพราะว่ามันไปเวียกคือกัน ถ้าเฮาเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนนั่นนี่ปลูกผักปลูกหญ้าหรือว่าไปขายเครื่อง จังว่า สี่โมงก็ไปเลิกเลิกโรงเรียนก็ไปหาลูกนะพี่น้องสี่โมงแลง หาลูกมาแล้วก็ เฮ็ดเวียกอยู่เฮือนนั่นแหละ เริ่มน้อยก็บ่อยากให้พ่อแม่เป็นภาระนำเรื่องลูกนี่แหละ อย่าลูกมือผากเพิ่นก็เลิกเวียกเพิ่นแหละพี่น้องผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเพิ่นก็มักเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่น เอาอีกอย่างมันก็พออยู่ไปหั่นแหละพี่น้องมันก็บ่บ่ไกลบ้านบ่ถึงขั้นบ่ไปเฮ็ดงานอยู่บ่อนอื่น ไปเฮ็ดงานอยู่บ้านเฮาก็ พออยู่ไปนี่แหละพี่น้องบ่ได้หลายก็อยู่ไป ล้างผัก ล้างผักแต่เช้า เขารีดออกแล้วมันก็ล้างง่ายพี่น้อง แต่เขามาสั่นๆก็ออกแล้วบัดนี้ ล้างไปส่งเพิ่นนี่พี่น้องแล้วก็ วัน ตอนเช้าหั่นแหละ ก็มีเพิ่นให้เก็บไปส่งอยู่บ้านธาตุในอีกโลหนึ่ง สายจังหน่อยพุ่นแหละพี่น้อง ก็มาพี่จ้ะ มาในสุดอันกระโปรงกระโปรงเขียวด้วยพี่น้อง ตื่นแต่เด็กๆ แล้วแล้วก็แล้วแล้วก็สบายบัดนี้ เฮ็ดแนวใหม่เตียงมา ถ้ามีผู้ซื้อก็ไปเก็บให้ใหม่ งวดนี้บ่ได้งวดนี้นั่นราคาบ่อยากสูงปานใดพี่น้องทางเบิ่ง คันมันได้ แพงก็สิได้เงินหลายเติบอยู่พี่น้องอันนี้มันบ่ได้แพงปานใด บ่ได้ทุนคืนอยู่กับอย่างมันพี่น้อง ฝนกระตกกระดอกกระเดี่ยพี่น้องตั้งแต่ปลูกฝนตกทุกมื้อ อากะวังทิศนี่ฝนบ่ตก ได้หดผักสองมื้อเลย แต่กี้บ่ได้บ่ได้หดจักเทื่อ ถ้าแต่ฝนตก ตกหลายก็บ่ดีพี่น้องเอ้ยผักมันก็ มันก็เน่ามันก็ ปลายมันก็แดงมันบ่งาม นี่ย้อนแต่เห็ดภูสูงๆไว้นี่แบบ ยัง บ่เน่า ผู้ใดอยากซื้อไปคั่นส้มก็มาซื้อเด้อพี่น้องเด้อ เที่ยวก็ให้บางหนึ่งเลย ให้เอวให้เนี่ย หูเมื่อแล้วให้ สิแจ้งเลย ให้อยากกินนม ภาษาเพิ่น ให้อยากกินนมแต่บ่ได้ให้กินดอกพี่น้องเพราะมันบ่ทันแจ้งนี่กลางคืนบ่ให้กิน กินแต่กลางเว้นเอาออกนมกลางคืน นมกล่องให้กิน ทุบลงมาใส่ใส่ถังไว้พี่น้องแล้วก็ ล้างไปเทื่อละถัง อันนั้นบ่ทันล้างนะพี่น้องตอนนี้ ฝนบ่ตกนี่ก็ไคแน่พี่น้องทางมันก็บ่เปื้อนปานใดทางออก คันฝนตกนี่ป๊อดโต ออกก็ยากมันคุ้มนี่ เป็นเงียบๆไปพี่น้องมันเศร้า มันยังเศร้าหรือเป็นเงียบๆอยู่ เป็นเงียบๆมันเศร้าเลย จังไงยามบุญห่อข้าวนี่ตื่นแต่เช้าแล้วประเพณีลาวนี่พี่น้อง บุญห่อข้าวเทื่อที่หนึ่ง ตื่นแต่เช้าหายายห่อข้าวแต่เช้า ที่เช้าสาม วันที่เช้าสาม บุญประเพณี ล้างผักกันพี่น้อง นี่พี่น้องตัวล่างแล้วแล้วผักก็ได้ ล้างแล้วแล้วนี่ ล้างผักก็เด้อพี่น้องบัดนี้สิมามัด มัดมัดจังสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีก มัดผักกันแล้วเลยพี่น้อง มัดผ้ามัดใส่สองอัน อันหนึ่งยันมันรุดพี่น้องใส่ ใส่อันหนึ่งยันมันรุดก็เลยใส่สอง มัดหนึ่งกับบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ใส่สองอันสองอัน สิบสิบสองมัดพี่น้องสองสี่หกแปดสิบสิบสอง แล้วก็สิเติมให้เพิ่นตัวนี้ไปลูกมาใส่อีกยันเผื่อเพิ่นขายเนาะเผื่อมันเน่าเผื่อมันหยังอะไรพี่น้อง แต่เล็มน้อยก็สิได้ ไปลูกพักอีกก่อนพี่น้องบัดนี้ โดยพี่น้องสเล็มน้อยก็ล้างพักแล้วเลยใส่ถุงยางไว้เรียบร้อยเลยพี่น้องนี่แต่ถ้าเพิ่นมาเอาเนาะแล้วก็ เปื้อนนี่พี่น้องบนข้างล่างมันเปียกได้ล้างพักพี่น้อง <laughs> สาดก็เปียก ก็เลยก็ตากเอาพี่น้องเพราะมันเป็นสาดเก่าแล้วเขาก็เอามาใส่เห็ด ห้องล้างพักเนาะบ่ให้มันเปื้อน พักก็ยั่งอยู่หั่นแหละพี่น้องผู้ หักโยนเอาเป็นโดนเป็นโดนไป โยนเอาเป็นโดนเป็นโดนไป ยังเป็นนานสุดท้ายนี่บ่ทันโยน การนี่โยนแล้วเป็นโดนนี่ <laughs> บัดยังคือทุกๆก็เป็นโดนเป็นว่างพี่น้องเลย แต่เล็มน้อยก็ ลุกมาล้างพักแต่เช้ามื้อนี้พี่น้อง บรรยากาศแต่เช้าๆบ่ทันนึ่งข้าวซ้ำนี่กะ ล้างพักแล้วแล้วก็ ใส่ถุงใส่หยังไว้ให้เพิ่นให้พี่น้องย่านบ่ทันให้เพิ่นมาเอา ก็เลยว่าล้างไว้แต่เช้า แล้วก็แล้วแล้วบัดนี้ยังแต่ตอนกลางซอยจักหน่อยค่ะ ไปส่งเพิ่นอยู่บ้านธาตุอีกโลหนึ่งอยู่ในบ้านเพิ่นสั่ง ก็มีแต่สิเอาไปส่งเพิ่นอีกตอนสายจักหน่อยเพิ่นเลยพี่น้อง โดย เบิ่งพักกับพี่น้อง ถุง ถุงนี่มันเทมให้กับเจ้าพี่น้องเพื่อไว้เนาะค่าขายเพื่อนค่าเพื่อนขายกัน เพื่อเอาไปเพื่อขายเนาะยันมันเน่ามันยังก็พอได้ตัวนี้ตื้มใส่กันจนจะฮอดโลเลยพี่น้องเทม <laughs> เทมจนจะฮอดโลเลย อันนี้กระทงหนึ่งกะ ทงหนึ่งสี่โลอันนี้สี่โลหนึ่งสองสามสี่มันทงบ่ใหญ่ก็เลยใส่ได้แต่สี่มัด สามถุงพี่น้องสี่สามกับสิบสองสิบสองโล อันนี้ตัวตื้มให้เพื่อนอันนี้พี่น้อง แล้วพี่น้องบัดนี้เปียกว่าสลับน้อยกับพี่น้องใส่กระโปรงเขียวมันนี้พี่น้อง <laughs> เอ้ยจะอยากหัวตัวเอง ใส่กระโปรงเขียว คนละโตได้ก็ใส่หดผักมือนะ <laughs> บรรยากาศตอนเช้าพี่น้องเอ้ยแจ้งระบาดนี้ บ่ทันฮอดหกโมงห้าโมงครึ่ง ห้าโมงครึ่ง บรรยากาศแต่เช้าๆ แดดกับบ่ทันออกพี่น้องเอ้ย บรรยากาศคนไปเก็บเห็ดแล้วเนี่ยนี่ มันบ่ได้ผลบ่ได้ตกหลายมือเลยพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ได้ตกหลายมือเลยทางกะแห้งกะหยังนี่เดี๋ยวนี้ ย่อเสาเลี้ยววานนี่พี่น้องเอ้ยย่อขึ้นไว้ เสาสูงสูงบัดเห็ดยันได้ทุบลงอีกจัก ประมาณสามเซนพุ่นเลยพี่น้องเอ้ย สั่งเสามาสูง สูงมันจังบ่ฮ้อนพี่น้องวะมันจังช่วงมันสูงมันจังบ่ฮ้อน แต่ว่ามัน สูงกายตัวเทิงเลยสิทุบเอ้าพี่น้องพอขุดลงกระลึกเลย เสาสี่เมตรพวกพี่น้องมันก็เลย สูงเฮง มันสิทอกันกับเพื่อนต้นใหญ่ อ้าถูกเสียงไม่ธรรมะผัก ปอกปอกปผักอันแนวให้ไก่ละ <laughs> ผักหยกกล้วยผักพักเศษผักให้ไก่ละ อืม บรรยากาศตอนเช้า ลกผักก็แล้วเลยพี่น้องเลย เบิ่งก็คือยังหลายอยู่ผักกะเท่ๆกันลกแล้วทางกลางมา <laughs> แต่เล็มน้อยก็สิได้ขอจบคลิปกันเด้อพี่น้อง สิไปหาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำไปหาเมียนตูบพี่น้องมันหกเก็บเศษผักไปทิ่มก่อนล่าง ให้มันเป็นก่อนพี่น้องมันเอาสาดไปตากไว้ เพื่อว่าเอาไว้ขังตูบเอาไว้ปูนั่งลินเลยพี่น้อง โดยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อสบายดีเด้อ